นี่นะครับผมวันนี้วันที่ 21 พฤษภาคมนะครับ 2563 นะครับผม ทีมงานแจ๊ะแจ๊ะโซล่าคือเรากันตภณโซล่าเซลล์นะครับผม ก็มา test ปั๊มน้ำนะครับ แบรนด์แฮนดูโรนะครับให้ท่านลูกค้านะครับ อันนี้ชุด1แผงนะครับแต่ลูกค้าเพิ่มแผงได้2แผ่นเพิ่มไป2แผ่นนะครับ เป็นตัวโมนะครับเพิ่มแผงได้3เท่านะครับเพิ่มแผงได้3เท่า แต่ไม่แนะนำให้ใช้ชนเพดานนะครับ3เท่าให้ใส่ได้แค่2เท่าพอปกติปั๊มแผงเดียวมันก็จะใส่ได้แค่แผงเดียวใส่แผงเกินปั๊มไม่ทำงานนะครับนะ ชุด2แผงก็ใส่เกินปั๊มไม่ทำงานแต่ตัวนี้ตัวโมครับรองรับได้ถึง3เท่านะครับโม AC นะใส่ AC นะครับผม เป็นปั๊มแฮนด์โลของเรานะครับแบรนด์แฮนด์โลป้องกันน้ำแห้งน้ำขาดนะครับ ป้องกันการผิดขั้วนะครับใส่แผงผิดขั้วก็ร้องเตือนแล้วครับเขาเรียกว่า alarm นะ alarm ก็คือมันร้องเตือนมันผิดข้างมัน error นะครับผม อันนี้ใส่แผงเดียวเป็นปั๊มตัวเล็กนะครับอันนี้ลงบ่อสำหรับ ไม่เกิน3นิ้วนะครับ ไม่ใช่ไม่เกินถ้าบ่อใหญ่นะครับไปลงปั๊มน้อยมันก็น่าเกลียดนะอันนี้สำหรับท่านที่มีบ่อแบบเก่าๆนะถ้าเขาเจาะใหม่ทุกวันน่าจะเป็นบ่อ4นิ้ว5นิ้ว6นิ้ว แต่ท่านที่มีบ่อน้อยนะครับ2นิ้ว3นิ้วนะครับมันจะลงเอาปั๊มลงไม่ได้ปั๊ม submerse ลงไม่ได้ submerse ตัวใหญ่แต่ตัวนี้ขนาดปั๊มนะครับท่อออก6 หุนนะครับผม6 หุนนะครับ หย่อนลึกได้ลึกเลยเพราะมันเป็นปั๊มตัวน้อยนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวเล็ก ตัวนี้ทำน้ำเริ่มตั้งแต่ 1,800 ลิตรนะครับแต่2แผงก็สิได้ประมาณอยู่ 3,000 กว่านี่แหละนะครับแรงตามแผงเลยปั๊มตัวนี้ตัวโมนะครับป้องกันน้ำแห้งน้ำขาดให้เราบังคับยกขึ้นนะ นี่ครับ วันนี้แดดดีครับแดดดีเลยแต่ว่าประมาณกี่โมงแล้ว บ่าย 2เนาะ แดดดีครับใช้แผงเดียวนะครับนี่ เมื่อนะครับหน้าน้ำแห้งตัดเลยครับ อันนี้เป็นปั๊มขนาดเล็กลงสำหรับบ่อ2นิ้ว3นิ้วนะครับบ่อหน่อยๆนะ นี่ครับตัดแล้ว นี่ครับตัดแล้วนะ นี่ครับนี่ครับน้ำไหลขึ้นแล้ว นี่ครับ ป้องกันน้ำแห้งน้ำขาดนะครับมาตรฐานเลยไม่ต้องย่านปั๊มใหม่ครับลงทุนทีเดียวคุ้มตัวนี้ อาจสำหรับตัวเล็กนี่ 26,000 บาทนะครับนะ 26,000 บาทถ้าเอา2แผงนะครับนะ ถ้าเอา2แผง 26,000 บาทนะครับผม คุ้มค่าเกินราคาเลยครับรับประกันให้1 ปีไม่ใบรับประกันให้คุณพี่ผมเดี๋ยวใบผมจดแล้วไปไหนไม่รู้ นี่ครับผม นะครับใบประกัน1 ปีนะครับเสียเปลี่ยนให้ไหมเลยครับแต่รับประกันแน่นอน คุณภาพนะครับไม่มีเสียนะครับผมนะ การันตีคุณภาพเลยครับผม นะครับถ้าจะไปรับประกันผู้ละ5 ปี10 ปีเดี๋ยวจะว่าเบอร์นะครับขนาดว่าบอกว่าปั๊มโมเนี่ยยังหาว่าปั๊มโมอีกนะปั๊มโมอีกนะต้องไปดูพิสูจน์เองนะครับผม ปั๊มโมนะครับต้องพิสูจน์เองครับผมถ้าชุดแผงเดียวเนี่ยถ้าไม่ได้ทำอะไรมันก็จะใส่ได้แค่แผงเดียวใส่2แผง มันเกินมันบ่ทำงานนะครับผม ชุด2แผงใส่แค่2แผงใส่3แผง4แผงก็บ่ทำงานครับผมนะนี่ครับ เส้นโดยกันตภณโซลาร์เซลล์ในชุดนะครับผมนะ ในชุดก็จะได้สายไฟมันมาเนี่ยเขาจะให้มาประมาณ2 เมตรนะ ประมาณ2 เมตรนี่ครับอันนี้ต่อนะต่อเทปละลายต่อเทปอะไรให้เรียบร้อยนี่ ป้องกันกระแสไฟรั่วนะครับสายมาตรฐานเลยสายเส้นใหญ่นะครับ3 คูณ 2.5เลยนี่ เส้นใหญ่ครับทองแดงแท้นะครับนะบางคนว่าไปซื้อสายถือกอะ ซื้อของถือกได้ดีบ่แม่นนะครับถ้าถูกกว่านี้นะ ถูกกว่า 3,000 ลงมานะมันจะเป็นทองมันจะเป็น เขาเรียกว่าเป็นโลมิเนียมชุบทองแดงนะครับนะต้องเลือกซื้อให้ดีๆนะครับนะ บ่แม่นว่าซื้อของถือกได้ดีบ่มีทางอันนี้ขายถือกพร้อมคุณภาพพร้อมรับประกันพร้อม ถ้าท่านไปซื้อแบบบ่อยากว่าครับผม ซื้อทั่วไปเนี่ยเขาอาจจะรับประกันอยู่ประมาณ7 มื้อหรือว่า25 มื้อนะครับนะ ไปต่อเองโดยที่ไม่มีความรู้ด้านช่างนะครับต่อสายให้เรียบร้อยแล้วสายปั๊มสายอะไรนี่ต่อให้เลยนี่อันนี้35 เมตรนะครับให้คุณพี่เพิ่นมาเอาเองนะ แล้วก็สายแผงต่อแจ็ค MC4 ให้นี่ครับ แล้วก็สายปั๊ม ต่อตามสีเลยครับต่อตามสีเลยครับต่อผิดข้างปั๊มมันก็หมุนกับทางน้ำมันดีคอยแล้วก็ reset ก่อนแล้วก็ปิดถอดแจ็คแผงออกก่อนแล้วเราก็มาต่อให้มันตามสีถูกสาย มันก็จะได้น้ำแรงนะครับ ปั๊มเฮนดูโรนะครับนะ ตอนนี้แผงเดียวไฟมาตกโหลดมาเหลืออยู่ 34.4 นะครับ 34.4 นะครับผมนะครับเป็นปั๊ม300 วัตต์นะครับ เป็นปั๊มตัว300 วัตต์นะครับ เริ่มที่1แผงนะครับ300 วัตต์นะครับเฮนดูโรนะ ครับผม เพิ่นมาเอากับแถมให้นี่ซะนี่แถมหอดสายกันฟ้าผ่านะครับ สายกันฟ้าผ่าแล้วก็เดี๋ยวไปดูแผงเดียวนะคุณพี่เนาะ นี่ครับสายแผงไปนี่ สายแผงกับต่อ MC4 ให้เรียบร้อยแล้วนี่ ไปเสียบอย่างเดียวมีหน้าที่เสียบอย่างเดียวครับถ้าน้ำแห้ง มันก็จะตัดเลยมันจะขึ้น P48 ถ้าน้ำแห้งนะครับนะ ไปเบิ้งนะครับแผงเดียวนี่ นะครับมาตรฐานระดับโลกนี่แผงกันมากนะครับเดี๋ยวพอเกินอาทิตย์หนึ่งเบิดครับผม ส่งทั่วประเทศนะครับนี่ครับใส่แผงเดียวนะสายมานี่ นี่คือใส่แผงเดียวนี่ ใส่แผงเดียวนะครับนี่ ต่อสายแต่คุณพี่มันเอา2แผงแต่ว่าเส้นหนึ่งไม่ได้ต่อคืออัดให้ตัวเดียวแผงเดียวมังกร ทีนี้มันจะโมจะเสียบใส่2แผงคุณพี่เสียบ2แผงผมนะ ใส่2แผงนะครับนะ เสียบออกไปเลย นี่นะเสียบ โดยไม่ต้องมีความรู้ด้านช่างเลยครับทำงานเลย ก็ได้ไฟเพิ่มแล้วนะครับนี่2แผ่นนะ นี่1แผ่น อันนี้1แผ่นนะครับผม นะครับไปเบิ้งปั๊ม ก็จะได้น้ำเพิ่มครับ นะครับ เสียบ2แผงก็จะได้แรงดันก็จะเพิ่มนะครับเมื่อวานเป็น33เนาะนี่36นะ แต่ว่าแรงดันมันจะเท่าเดิมคือมันจะได้กระแสเพิ่มขึ้นนี่36นะครับ เมื่อกี้มันจะ34แต่ว่า มันก็ตกโหลดมันก็เหลือ36นะครับ เพราะว่าแรงดันเท่าเดิมกระแสเพิ่มขึ้นนะครับ ต่อแบบขนานนั่นเนี่ยครับได้น้ำเพิ่มขึ้นแหละ นี่ครับ เป็นปั๊ม6ขุนลงสำหรับบ่อ2 นิ้ว3 นิ้วนะครับผม เอาคุณพี่มันมาจะใส่เนาะ
ชัยภูมิครับ
มาชัยภูมิ
ครับ
ออกมาแต่เช้าปานใด
ออกมา8 โมง
8 โมงนัดกันมาว่าฮอด4 โมงวันนี้บ่ได้มาตาม GPS เนาะ
ครับ
แล้วก็กลับมาตามป้ายนะครับ เอาเป็นไงครับติดตามกันพ้นโดนปานใด
โอ้3-4 เดือน
3-4 เดือน
ครับ
ถึกใจเอาเลยแถวนั้นมีบ่ปั๊มร้าน
ครับ ก็มีอยู่ครับ
มีทั่วประเทศเนาะแต่ว่าแล้วแต่คนมักไปได้ก็เลือกซื้อหาเอานะครับ
ครับ ครับผม
เอาประกันหรือเอาคุณภาพไปได้บ่
ครับ
อาจจะไปหาแต่ซื้อของถือว่าได้ดีบ่มีเลยเนาะ มักแต่ของถือๆหลาย นะครับถ้าขนาดอยู่ห่างนะครับอยู่ห้างนะ2ชุด2แผงนะครับเขาขายอยู่แล้ว 28,000 29,000นะครับแต่ว่าการรับประกันหรือว่ายี่ห้ออิหยังเขาก็บ่ฮู้แล้วแต่คนเลือกซื้อแล้วแต่ท่านเลือกซื้อตามความสบายของท่านนะครับ นะครับความพอใจแต่ว่านี่ก็คือรับประกันให้คุณภาพนะครับถ้าเสียก็เปลี่ยนเคมให้เลยครับรับประกันคุณภาพแน่นอน นะครับก็มีเพิ่นเลือกจะเอาตัวใหญ่อันนี้มัน600 วัตต์ชุด2แผงนะครับตัวนี้จะทำน้ำได้6,000 ถึง 12,000 ลิตรต่อชั่วโมงอยู่กับปัจจัยน้ำหลายอย่างนะ แล้วก็ แนะนำเพิ่นไปว่าไปได้แต่ว่าบ่อของพี่มันแค่3 นิ้วเนาะ
ครับ
เป็นบ่อรุ่นเก่าเนาะ
แม่นครับ
เป็นยังไงครับพอใจบ่มาเบิ่งล่ะ
ก็พอใจอยู่ครับ
พอใจเนาะ
ครับ พอใจแล้วครับ
พอใจครับ <laughs> ครับเพิ่นมามื้อนี้ก็ เพิ่นไปหลงทางนะครับเพิ่นมาตามเพิ่นบ่ได้พิมพ์ GPS นี่ก็บ่าย 2แล้วนะครับผมก็ขอขอบพระคุณทีมงานกันนี่แหละ เนี่ยครับลูกค้าก็โทรมาฉะนั้นส่งทั่วประเทศนะครับผมคุณลุงคนย่านบ่ได้บ่หยังเนี่ยเฮ็ดมา10 กว่าปีแล้วครับ17 ปีแล้วถ้าพยายามบ่ได้ก็ไปหาซื้อร้านใกล้ๆได้เลยนะครับบ่ได้ว่ากันนะครับหรือจะเก็บปลายทางมันจะมีบวกภาษีเพิ่มนะครับผมถ้าท่านโอนผมจะได้ตังค์เลยราคาจะเท่าเดิมนะครับผมลูกค้าใหม่เพิ่นก็โทรมานะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ ขออนุญาตถ่ายวิดีโอนะครับวันนี้วันที่ 21 พฤษภาคม 2563 นะครับ จากการเทสปั๊มให้ท่านลูกค้ามาจากชัยภูมิอยู่ อำเภอหยังครับ
หนองบัวแดงครับ
หนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิเลยบ่
ชัยภูมิ
ขอขอบพระคุณเพิ่นมากครับ เจ๊ใหญ่เลยเพิ่นนี่นะครับ <laughs> คนบริหารเงินนะครับ คนเบิ่งทางพร้อมบัดนี้ เอาหลงนะครับยังไงก็มาจนมันฮอดนะครับถ้าพิมพ์นะครับมันจะเข้าได้2ทางถ้าพิมพ์ GPS มันจะ มาใกล้ที่สุดก็คือพิมพ์คำว่าร้านกันตภณโซล่าเซลล์นะครับ ที่ตั้งอยู่ที่อำเภอละหารทรายจังหวัดบุรีรัมย์นะครับนะที่ตั้ง อำเภอละหารทรายจังหวัดบุรีรัมย์นะครับวัดสำโรงใหม่ก็อยู่ใน เขตอำเภอนะครับมันจะออกมาอีกประมาณ3 โลนะครับออกมาหน่อยเดียว ก็บอกไปหลายคลิปนะคนบางคนเบิ่งคลิปว่าท่านอยู่จังหวัดใดจังหวัดใดบอกไปทุกคลิปนะครับแล้วก็เบอร์โทรนะเบอร์โทรสอบถามได้ก็บอกหลายเบอร์นะครับไม่ต้องฟังนะครับ มันมีไอ เสือให้เบิ่งน้ำเสืออยู่อันนี้โทรได้ตลอดนะครับติดต่อด่วนก็คือโทรได้ตลอดโทรดูๆครับบาง คนโทรมาว่าบ่ติดเพิ่นก็บ่โทรเลยก็คือโทรดูๆคนเพิ่นโทรหลายนะครับโทรจนรับทุกคนนะครับรับทุกท่านนะ 0644975827 นะครับ หลัง3 ทุ่มกรุณาโทรวันใหม่นะครับ เพราะว่า มันเป็นเวลาที่แบบต้องตอบไลน์ลูกค้าแล้วแอดคือไลน์ที่เพิ่นบางคนบางท่านเนี่ยเพิ่นแอดไว้ตอบไลน์นะครับต้องการไลน์หรือว่าเพิ่นว่างงานวันนี้ก็ หลัง3 ทุ่มไปแล้วผมจะบ่ค่อยได้รับโทรศัพท์จะปิดเสียงนะครับ แล้วก็จะมาตอบไลน์นะครับไลน์ลูกค้าเนี่ย แอดไลน์ค้นหาด้วยเบอร์โทรได้ทั่วโลกนะครับ 0642713876 นะครับกันตภณโซล่าเซลล์ติดต่อสอบถามหรือว่าปัญหา ท่านซื้อมาจากใดก็แล้วแต่ครับ สามารถสอบถามได้ปรึกษาว่ามันเป็นแบบนี้ปัญหามันเป็นแบบไหนต้องการไฟเพิ่มไฟบ่พอแบบไหนนะครับโทรมาสอบถามได้ปรึกษาฟรีนะครับผมแต่ว่าโทรในเวลาทำการนะครับนะ หลัง3 ทุ่มกรุณาโทรวันใหม่นะครับผมนะ นี่ครับ ทีมงานเพิ่นก็เตรียมของเตรียมหยังให้ลูกค้าเพิ่นก็มาเตรียมรอแต่โดนเลยแหละครับเพิ่นแต่ว่าเพิ่นหลงทางนะครับเพิ่นบ่ได้มานำ GPS ก็ได้ปั๊มนะครับ พร้อมต่อสายให้เรียบร้อยนะครับ อุปกรณ์ปั๊มตัวนี้ เพิ่นเอา2แผงนี่26,000 บาทนะครับ26,000 บาท ค่าชุดไอ้ปั๊มแฮนดูโรเนี่ย600 วัตต์ตัวใหญ่เนี่ยทำน้ำ6,000ถึง12,000 ลิตรเนี่ยตัวนี้มันจะ28,000 บาทนะครับ28,000 บาทเป็นตัวใหญ่แต่ว่าอยู่กับบอท่านนะครับ ว่าท่าน ต้องการปั๊มไปไหนนะครับ อันนี้ตัว300 วัตต์ถ้าเป็นตัวใหญ่กว่านี้ลงบ่อ4 นิ้วนะครับ4 นิ้วแต่3 นิ้วมันสิแน่นเลยครับ3 นิ้วต้องลง4 นิ้วนะครับ4 นิ้วก็จะ ถ้าชุดแผงเดียวมัน 19,500 บาทนะครับ ตามคลิปนะยังอยู่ในราคาเดิมนะครับผม ถึงเขาจะขึ้นราคาเดี๋ยวนี้ปั๊มที่มีนะครับยี่ห้อแฮนโดโล กับยี่ห้ออะไรที่เขาทดลองใหม่ก็คือโจไดนะครับ ตัวนี้แต่ว่าโจไดกันตภณบ่ทันได้ลองหลายปีเพราะแฮนโดโลมันมาเป็น10 กว่าปีนะครับ แต่ว่าไอ้โจไดมาปีกว่านะครับ ก็เอามาทดลองอยู่ครับทดลองอยู่ แต่ว่ามันผ่านบ่ได้จะประมาณปีหนึ่งนะเดี๋ยวสิ เบิ่งคุณภาพมันก่อนนะครับ ทุกอย่างครับต้องเอามา test ลองก่อน ไม่ว่าปั๊มยี่ห้อไหนทดลองหมดนะครับนี่ ลูกค้ามาซ่อมแล้วก็ อยู่ในบ้านอีกนะครับ หลาย ทดลองทุกยี่ห้อครับผมนะเว้นแต่ อะไรโซล่าปงโซล่าปั๊มดีทรง DC บัตลงบัตเลด ลองมาเบิดนะครับก็ไปเบิ่งนะครับ ว่ามีปั๊มมันมีแบบลูกมือถือก็มีปั๊ม DC ก็มีนะครับมอเตอร์บัดลงนี่ก็แม่นครับนี่ ก็จะเตรียมให้ท่านลูกค้าเพิ่นนะครับ นี่เพิ่นโอนมาจำเลยนะ นี่ครับปั๊มนะครับ นี่ครับก็มาใหม่เอาไปโดนเดี๋ยวก็เบิดครับผมนะ ก็มีท่อออก2 นิ้วก็มีตอนนี้ก็น่าจะไม่เกินอาทิตย์หนึ่งก็หมดละตามราคาเลย แล้วก็มีนี่ครับพวกปั๊ม DC นะครับ พวกปั๊ม DC พวก brushless มอเตอร์นะครับ อินเวอร์เตอร์ on grid นะครับ on grid ตัวใหญ่ก็มีอะไรก็มีหลายอย่างนะครับ ชุด17,900หรือว่าอะไร ไอ้มีเยอะครับครบวงจรนั่นแหละมีทุกอย่างเลยนะครับผมนะ ก็มีให้เลือกทุกอย่างนะครับ มาปรึกษามาสอบถามบูธเบิร์ดอะไรนะครับ หลายแบบนะครับ ปั๊มท่อออกนิ้ว อันนี้นิ้วครึ่งนะครับ อันนี้ท่อออกนิ้วหนึ่งมันจะมีทั้ง brushless ทั้ง DC แปลงถ่านนะครับ มอเตอร์ก็จะมีทั้งแบบ มอเตอร์ DC แปลงถ่านกับ brushless นะครับ500 วัตต์ 300 วัตต์นะครับ750 วัตต์ นะครับมีหลายแบบนะครับ on grid หรือ grid tie อะไรก็โทรมาสอบถามครับนะครับวันนี้ก็เตรียมงานให้ท่านลูกค้าก่อน วันนี้วันที่ 21 นะครับ พฤษภาคม 2563 นะครับ ขอขอบพระคุณครับผม